เมื่อผู้เล่นด่าเกมไว้เยอะ เกมก็เลยโกรธผู้เล่น เอาดันอะไรมาให้เล่นวันนี้อ่ะโอ้โห แต่ละอันไม่ว่าจะเป็นเจ้า Chaotic Space Time ไม่ว่าจะเป็น Oracle มึงไปโดนใครเขาด่าอะไรเจ็บช้ำระกำกายอะไรกันขนาดนั้น <laughs> คลิปนี้มาจาก live stream ของผมเอง นั่นก็คือวิธีการลง Oracle อาทิตย์นี้ เพราะว่าอาทิตย์นี้แม่งยาก ยากเกิน ยากยากชิบหาย ก็บางคนที่ damage ไม่ค่อยมีก็อาจจะเล่นยากหน่อย แต่ถ้าเกิดใครที่มี damage แต่ว่าไม่รู้วิธีการเล่น หรือใครที่อยากจะมาหาวิธีการไปตีไอ้เจ้าพวกนี้มันเล่นกันยังไง สามารถดูคลิปนี้ได้เป็นแนวทางในการเอาไปเล่นกันได้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลย
ไอ้ตั้มมึงเอาตังค์แม่ไปเติมเกมเล่นอีกแล้วเหรอ
ปัญหานี้จะหมดไปถ้าคุณเติมเกมกับร้าน Easy Card ชื่อก็บอกอยู่ว่าเติมง่าย สะดวก รวดเร็ว ปลอดภัย มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีแอดมินบริการเรา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี เท่านั้น จะเติมหน้าเว็บก็ได้ จะเติมกับแอดมินก็ดี มีหลายเกมดังๆให้เราเลือกเติม ไม่ว่าจะเป็นเกมตระกูล Ragnarok ทั้งหลาย มีทุกภาคให้เราเลือกรวมไปถึง อาร์ โอ วี และ พับ จี Mobile Delta Force ก็มี Path of Exile สอง ก็มา มีหลายๆเกมให้เราเลือก แม้กระทั่งเกม Ragnarok M Classic มีโปรโมชั่นหลายๆ อย่างใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี เท่านั้น สามารถเข้าไปดูโปรโมชั่นได้ที่หน้าเว็บ หากมองหาร้านเติมเกมราคาถูก สะดวกปลอดภัยมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หลักฐานไม่มีเหลือแม่จับไม่ได้เมียจับไม่ทัน ก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code หรือไปที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย ก็ขอฝากเอาไว้ด้วยกับเว็บ Easy Card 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 ที่วันนี้ผมไม่รับคิวนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวมันลงไม่ทันเรื่องของเรื่องเนี่ย มันหกผมลงหกโมงไงแล้วมันลง Oracle ห้าโมงกลัวไม่ทันนี่ครับ ใครที่จะลงต่อคิวนะ ก็รอพรุ่งนี้ แต่วันนี้เดี๋ยวให้เสียบไว้ก่อนนะครับ พรุ่งนี้ก็เหมือนเดิม ชื่อเขียวขึ้นก่อนชื่อขาวตามมาเหมือนเดิมนี่ครับ ชื่อขาวแบบอยากจะลงเลยอะไรเงี้ยก็ก็เสียบกันมา อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะ พรุ่งนี้แล้วก็วันพุธเราจะได้ไปลงดันใหม่กันได้ ไปวิ่งเล่นดันใหม่กัน ดันใหม่อาทิตย์นี้ไม่ยากนะครับ มั้ง <laughs> ระดับระดับ Hell มันไม่ค่อยเท่าไหร่เท่าที่ดูอะระดับ Nightmare อย่าไปเล่นมันเลย แม่งงู map ข้างนอกงูก็แทบจะตีกันไม่เข้าอยู่แล้ว เจอข้างในอีก โอ้ เก็บผีเสื้อคนละสองตัวแล้วเข้าไปตีบอสนะครับ เก็บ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  ใครตายเก็บใหม่นะ โลลิมาเนี่ยครับโลลิ แม่งเอ้ยควาย <laughs> โอ้ยชนกูจัง แอะ ไม่ยากอะไรตีไม่เข้าค่ะแถมติดสโลอีกไม่ยากเออไม่ยากนะไม่ยาก แต่แค่เล่นไม่ได้ <laughs> โอ้ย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  มันจะสตันอะไรนะวะ อะไรของมันเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย จีปายเกือบไปแล้วไม่ล่ะนี่นะตายก่อน อือหือ เอาแมวแม่งมาทางนี้อีกแล้ว โอ้โห โลลี่กี่ตัววะเนี่ย โลลี่กี่ตัววะ หมดยัง เอาหนังเงือกออกมา มาสเตอร์อาร์ตออนไลน์แล้วสิลงไว้ก่อนเผื่อได้ลงไว้เดี๋ยวเล่นเดี๋ยวมาลงคิวอีกทีพรุ่งนี้นะครับ อันนี้ผมให้เสียบกันมาอยู่ไงตอนเนี้ย ซ้ำทำเล่นตลอดอู้โอ้โหอู้ตรงไหนดูโลลิ <laughs> สยอง มาอีกตัวงั้นเนี่ยโลลิ <laughs> ไอ้กังขามานะเว็บน่ะ หาดูดฝืนยังเร็ว โลลิมาแบบสามเวฟติดอะทุกคน มาพร้อมกับไอเมล <laughs> ผดูดฟื้นแล้วใช่ไหมโอเค โอ้ย หมดแล้วเอ้ยของยากหายไปหมดแล้วเหลือแต่ของง่ายแล้วทีเนี้ย มั้ง <laughs> โอ้ย หินตกหินตก พายุมานะครับทุกคน ใครที่มีสตันอมก็ใส่ไป ตีแม่ง แรงกดทับมาแล้วหินตกหินตกหินตก วิ่งไปเหวอเลยเมื่อกี้กี่ตัววะน่ะ โอ้โหซากุบัต โอ้โห เล่นยังไงวะเนี่ย อือหืออือหือ โอ้โหติดไล่อีก โอ้ อาทิตย์นี้นี่แม่งตึงจัด ออนไลน์อาทิตย์นี้สนุกเออได้พาในกิวลงแน่นะกู อาทิตย์นี้นะถ้าจุนกูไม่พาในกิวลงนี่แบบ โดนประท้วงไม่รู้นะ โอ้โห อะไรวะเนี่ย ใครหัวกิ้วเลยครับ เรียบร้อย ดูดิพายุเอ่ย ควายเอ่ย ทรายโลลิสามตัว ถ้ามาแบบรอบเนี้ยโลลิอ่ะ เละ โอ้ยอะไรวะเนี่ยมึงโกรธดันมึงกุ้ยโกรธใครมาเนี่ย จี เอ็ม คิดอะไรอยู่เนี่ย แค่ดันนี้ไม่พอนะมีดันใหม่อีกนะ ดันใหม่แบบไนท์แมร์ดูดิ อะไรของมึงเนี่ย งูแดงสองตัวมีหมายายอีกสองตัวมึงให้ใครเล่นเนี่ย และนี่ก็คือวิธีการดังลงเอ้ยลงดันลงดันออราเคิลนะครับสำหรับในอาทิตย์นี้เนี่ยก็การ์ดที่เราเนี่ยที่เราควรจะเอามีนะควรจะมีและต้องมีเออหนึ่งเลยนะครับถ้าเกิดใครที่มี stun ลอยได้เนี่ยควรทำนะครับเพราะว่ามันมันป่วนจริงนะครับเออถ้ามี stun ลอยจะเล่นง่ายขึ้นดันนี้แต่ถ้าเกิดไม่มีก็ให้เวทไปยิงเอาไปตีโลลินะครับแต่ถ้าเกิดมีมันก็จะได้ช่วยไปตีโลลิกันได้นะครับมีเอ็ดก้ามี stun ลอยก็เล่นได้แล้วนะครับแล้วก็การ์ดต่อไปนะครับนี่ไซเลนนะครับกันใบเพราะว่ามันมันใบนะฮะเดี๋ยวมันจะโดนใบเอานะครับการ์ดนี้จะต้องมีและอีกใบหนึ่งนะครับนั่นก็คือเจ้าโดเกบินะครับนี่เจ้าบาสเจ้าบาสบาสบ้าง <laughs> การ์ดโดเกบินะครับนี่ก็คือเราจะต้องเอาไปใส่สมุดใบหนึ่งแล้วก็เอามาใส่ตัวเราใบหนึ่งนะครับเพราะว่ามันจะมี snare สถานะ snare ก็คือสถานะที่มีฟ้าฟ้าลงที่ตูดแล้วเราเดินไม่ได้นั่นแหละคือสถานะ snare นะครับก็คือเราจะต้องมีโดเกบิเนี่ยเห็นไหมเมื่อใส่โดเกบิการ์ดจะไม่ติดสถานะ snare ถ้าเกิดเราเอาใบนี้ไปฝากในสมุดเท่ากับว่าเราต้องฝากสมุดใบหนึ่งแล้วก็ใส่ใบหนึ่งใบละใบละเจ็ดแสนห้าเองครับไปซื้อมาก็ได้ถูกๆมันต้องใช้นะครับและอีกใบหนึ่งที่เราจะต้องมีนั่นก็คือการ์ดกันแข็งนะครับอันนี้การ์ดแจกฟรีแต่ถ้าเกิดใครเอาไปขายแล้วก็ไปซื้อมา <laughs> การ์ดใบนี้บอกเลยเล่นได้ทุกสถานการณ์เลยนะครับเล่นได้หลายดันมากๆก็ควรจะต้องมีการ์ดใบนี้ก็สามใบนี้นะครับที่เราจะต้องมีสำหรับการ์ดใน dungeon Oracle อาทิตย์นี้นะครับส่วนที่เหลือเนี่ยมันก็เป็นวิธีการเล่นเนาะก็สามารถดูวิธีการเล่นสำหรับคลิปนี้ไปได้เลยนะครับมีอะไรขาดตกบกพร่องตรงไหนหรือว่าอยากจะแนะนำอะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้รับชมในคลิปหน้ากันต่อไปได้นะฮะสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าไปและบ๊ายบายไว้เจอกันจ้า